สวัสดีค่ะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะ เขาบอกว่าพิจารณาการจัดเรียงแก้วที่เป็นแบบรูปต่อไปนี้อันนี้ก็จะเป็นแก้วที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ ก็จะมี3รูปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปไล่ดูก่อนเลย รูปที่1เนี่ยมันจะมีข้างบน1ข้างล่างข้างชั้นที่2ก็2เนาะ3 4ทีนี้ต่อไปรูปที่2ชั้นบนมันก็จะเป็นตามตัวเลขตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น3 4 5คือทุกอันเนี่ยจะมี4ชั้นหมดเลยเนาะโอเคพอมี4ชั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเหมือนกันอันนี้รูปที่4ก็มี4ชั้นทีนี้เราเห็นอะไรไหมตรงนี้ รูปที่2อ่ะข้างบนก็มันก็จะมี2อันนี้3ข้างบนก็จะมี3ทีนี้เดี๋ยวเราลองคิดดูนะถ้า15ข้างบนก็จะมี15ทีนี้เขาบวกกัน4ชั้น15บวก16บวก17บวก18ถูกไหมเพราะว่ามันมี4ชั้นเนาะแล้วก็มันไล่ลงมาแล้วมันก็จะมากขึ้นถูกต้องไหมคะมันก็จะบวกกันได้เท่าไหร่15บวก16ได้31 31บวก17ได้48 48บวก18ได้66ตอบ66ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ66สำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ